สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม มาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องทางนี้นะครับผม พระเครื่องภูธรออนไลน์นะครับ เจอกันประมาณนี้นะครับ ค่ำๆถึงดึกนะครับ วันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี มีไม่เยอะนะครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆไม่ต้องเยอะเนาะนะครับ เยอะมากก็ดูไม่ดีเนาะพระสมเด็จ <laughs> หลายท่านบอกทำไมทำไมหาง่ายจัง <laughs> นะครับ พระสมเด็จแต่มีเยอะนะครับ อย่าไปคิดว่ามีอยู่แต่ที่เซียนนะนะครับ จริงๆมีเยอะมากๆนะฮะสมเด็จเนี่ยนะครับ ดูดีๆเราก็มีโอกาสได้ของดีนะครับ อยู่ที่เราดูเป็นหรือเปล่านะครับ อ่า ตรงนี้สวยแชมป์ครับ เอฟ ซี พิมพ์ใหญ่วรคังครับ นะครับ ยังกับองค์ดาราเลยครับ นี่ครับ นี่ อ่า นี่ครับ วันนี้กลับมาใช้ ซัมซุง เหมือนเดิมนะครับ มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทักมาบอก โอ้ ใช้ iPhone ดูไม่ดีเลยครับ นะครับ เลยอ่ะ ลองดูนะครับ กลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ พี่ก็บอกดูยากนะครับ อ่ะ นะครับ ลองดู ผมอาจจะไม่คุ้นมากกว่านะ เทคโนโลยีเขาสูงไปหน่อยนะครับ นี่ กลับมาใช้อันเดิมนะครับ ก็ธรรมชาติดีนะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ เอฟ ซี นะครับสวยจริงครับองค์นี้นะครับ เดิมๆเลยครับ นี่พิมพ์สวย พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ นี่ใครชอบพระสวยนะครับ คมกิ๊บเลยฮะ นี่ นี่ครับ อ่า ชมชม นะครับ สวยเดิมๆ ลึกคมชัดนะครับ นี่ครับ พระเนื้อแน่นดีครับ องค์ไม่ใหญ่ด้วยนะครับ เอฟ ซี ขนาดดีมากๆนะครับ นี่ชมด้านข้างครับ อืม ด้านข้าง นานๆจะเจอพระสวยฟอร์มดีแบบนี้นะครับ ขนาดดีหลังสวยด้วยครับ เอฟ ซี นี่ครับ นี่ พระสภาพแบบ สภาพเก็บฮะนะครับ เอฟ ซี เจ้าของใส่ตลับเงินเก็บไว้นะครับ นี้ผมไม่ได้ ไม่ได้เอาตลับนะครับ นี่มีก้านธูปเห็นไหมเนี่ยฮะ เศษฐานก้านธูปเนี่ย เป็นพระสวยนะครับ อ่า แชมป์เลยครับตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับสวยแชมป์เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับแคปหน้าจอแล้วทักมาครับ องค์นี้เปิด สวยแชมป์แบบนี้เปิดเท่าไหร่ดี สองหมื่นห้าพัน ครับ เอฟ ซี สวยนะครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ นะครับแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับเอาด่วนๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ นะครับใครไวใครได้เนาะนะครับ เอฟ ซี อ่าประเภท แหล่ก่อนก็ อาจจะไม่ทันเขานะครับ <laughs> นะครับ แห่ได้นะอาจจะไม่ทันเขานะครับ มา องค์ถัดมานะครับ อันนี้เป็น เกศโบตูมครับผม นี่ เนื้อจัดครับอันนี้เจ้าของก็ไป ขูดข้างหลังเองนะครับ บอกขูดไปทำยา เออเนื้อดีนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่เกศโบตูมวัดระฆัง นี่ฮะพิมพ์นี้จะมี ปลายเท้ายื่นลงมาเนี่ยพิมพ์นิยมนะครับ นี่ฐานสิงสั้นด้วยครับเห็นไหม ฐานชั้นสองจะสั้นอยู่ข้างเห็นไหมครับ ตามตำราเลยนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ เนื้ออย่างโหดครับสภาพใช้แต่ว่าพระไม่ช้ำไม่สึกนะครับนี่ นี่ เกศโบตูมวัดระฆังครับ เอฟ ซี นะครับ คลาสสิกมากๆองค์นี้นะครับ นี่เนื้อสวยนะครับเก่า ชมด้านข้างครับ วันนี้มีแค่สององค์นะครับแต่เน้นเน้นนะครับเน้นสวยเน้นคุณภาพนะครับผม นี่ด้านข้าง นี่ครับ ผมจะพยายามลงไม่เยอะนะครับต่อไปจะคัดเลยนะฮะ ลงไม่เยอะนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ ได้ลุ้นกันนะครับ ลงเยอะก็ดูไม่น่าลุ้นเนาะนะครับ จริงๆพระสมเด็จแท้ๆมีเยอะนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่หาง่ายเกินไปก็หลายท่านก็หวาดระแวงเนาะ นะครับบางทีผมนี่วิ่งหาหัวปั่นเลยนะครับ หลายท่านก็คิดเยอะ ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี นี่ เห็นไหมครับ คิดเยอะก็ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้ของนะครับ เอฟ ซี มัวแต่คิดคนอื่นก็สอยไปกินนะดูเนื้อนะครับ อ่าพระสมเด็จนี่มีเยอะนะ เดี๋ยวว่างผมจะบอกอะไรให้นะครับ อ่า นี่ ด้านหลังนี่โหคลาสสิกมาก นี่เขาไปขูด ถามขูดไปทำขูดไปทำยา <laughs> ดูฮะ เห็นไหมครับ เนื้อจัดมากครับ เอฟ ซี เป็นก้อนๆเลย นี่ครับ นี่ เกรดโบโตมะละคังครับ เอฟ ซี สวยนะ ตรงนี้น่ารักเลยครับ สภาพโดยรวมนะ ไม่หักไม่ซ่อมครับ ดูเนื้อนะครับ จัดจ้านนะครับ พิมพ์นิยมด้วยไหมฮะ ปลายเท้ายื่นลงมา เห็นไหมฮะ นี่ ฐานสิ่งสั้นนะครับ สั้นอยู่ข้างเห็นไหมครับ อ่า นี่ โอ้ เนื้อจัดนะครับ เอฟ ซี ตรงนี้เปิด หมื่นห้าพัน ครับผม ซื้อมาแรงนิดหนึ่งนะครับ เปิด หมื่นห้าพัน ครับ ใครฟิต ใครชอบนะครับ ดูชอบ ดูใช่นะครับ แคปหน้าจอแล้วค่อยทักมานะครับ อ่า นะครับ อ่า ต่อซื้อ ต่อซื้อมีกำไรผมแบ่งนะครับ ต่อเล่นไม่เอานะครับ อ่า ต่อเล่นไม่ซื้อไม่เอานะครับ เสียเวลาเนาะนะครับ ต่างคนต่างเสียเวลานะครับ ไม่ดี ไม่ดีนะครับ ฝาก เอฟ ซี กันด้วยครับผม อ่ะ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับ สององค์พอนะ เอฟ ซี เน้นๆนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่เนาะนะครับ ติดตามกันนะครับผม ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า อี พี หน้าครับผม ฝากกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม